ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม ดี เจ First นะครับ วันนี้จะมาสอนการ ReMix เพลงด้วยโปรแกรม แอล เอฟ Studio สิบ ครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมมันมาเลย ไม่สบายนิดนึงนะครับ กดรูปบันไดครับ ไปเอาเพลงหาเพลง แล้วก็คลิกซ้าย แล้วเข้าไปที่เพลงของคุณ เพลงอยู่ตรงไหน เพลงผมของผมเพลงมันยาว สักครู่ครับ ต้องรอมัน เพลงมันยาวมาก อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็ต้องมาตัดเพลง เพลงของมัน ตัดมันออกไปเลยครับ ผมบอกแล้วว่าเพลงมันยาวยาวยาวมาก ผมไม่สบายเล่นกีฬามากไปหน่อย ไม่สบาย ผมเห็นบางพวก loop dance มาใส่ ตอบตรงกระทู้ทำไมไม่เอา loop พวก Shadow มาใส่บ้างครับผมก็เลยเอา loop Shadow มาใส่ให้แล้วนี่ก็ไม่ต้องรีบร้อนอ่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาที่อันนี้ แล้วก็ไปที่เทม เพื่อว่าวัดบีทมันว่ามันเร็วเท่าไหร่ อ่าเสร็จแล้วครับ บีทมันความเร็วเพลง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กดที่ตรงนี้นะครับ กดไป แล้วเราก็ต้องมาตัด ตัด ตัดเพลง ตัด ตัด ตัดนั่น ตัดไปเลย ตัดอีกครับ ตัดท่อนหน้ากับท่อนหลัง ตัดไปเลย คลิกขวาแล้วก็มาที่ อันนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัด ไปครับ หรือว่าจะกด delete ก็ได้ครับ แล้วก็ฟัง จากสีแดงกดให้เป็นสีเขียวฟังครับ อ่า แล้วก็มาเพิ่ม เพิ่มความเร็วเพลง แล้วแต่คุณจะเพิ่มเท่าไหร่ ผมเอาร้อยสี่สิบ จังหวะของมันคือ Shadow ครับ ต่อไป เมื่อกี้ลืมออกไปครับ เร็วไป กดเล่นเพลงครับ เล่นเพลงเสร็จ แล้วก็มาปุ่มนี้ครับ แล้วก็มาเทม Free to Tempo เนี่ยครับ อ่า เสร็จแล้ว เราก็มาเอาลูปเลยครับ ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนกับเอาเพลง ขั้นไกล แล้วคลิกขวา แล้วก็ new ครับ ใหม่ เราก็เข้าไปที่ลูป นี่ถ้าอยากได้ลูปครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใน เอ่อ ใต้ล่างครับ ใต้ล่าง YouTube ผมใช้รูป Shadow นะครับ เพราะผมชอบ Shadow มากกว่าพวก แดนนะครับ อ่า แล้วเราก็มาฟัง เลือกท่อนหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่ง เลือกห้องหนึ่ง อ่า พอได้แล้วครับ กด stop แล้วก็มาที่อันนี้ครับ แล้วก็มาอันนี้ครับ อ่า ปิดไป โปรแกรมวิดีโอนี่มันไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ เพราะผมก็ปรับไม่เป็น อ่า เสร็จแล้วจะรูปหน้าหน้าตาอย่างนี้ครับ แล้วกดลากมันมาครับ อันนี้ครับ ซ้ายลากมันมาครับ ปล่อยครับ อ่า แล้วก็ปิดไปเลยอันนี้ เราต้องรู้ว่ารูปธงมันต้องมีแปดช่องนะครับ แปดช่อง พอเสร็จแล้วครบแปดช่องครับ แล้วก็กดขั้นบันไดครับ กดไปเลย แล้วเราก็เอาเพลงมาวางกัน เพลงมาวาง โอ้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ คลิกขวาครับ มันคือลบ มันจะหาย แล้วก็มากดอันนี้ครับ แล้วก็มาพาร์ทหนึ่ง นั่นแหละครับ แล้วก็ลากเลย ลากเสร็จกดฟังครับ อ่า ถ้ามัน ถ้าไม่ใช่ ไม่ชอบรูปอย่างนี้ ชอบรูปอย่างอื่นก็ได้ครับ กดอันนี้ นี่ครับ แล้วก็ รูปอันนี้นะครับ แล้วก็มานี้ ผมจะเอาเป็นฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับอ่าดูนะครับ เปลี่ยนตามเลยนะครับ นะครับ แล้วจะได้รูปใหม่มาฟังนะครับ อ่ารูปนี้คิดเองเลยนะครับ ไม่มีใครบอก คิดเอง อ่า อ่าพอเสร็จแล้ว ปิดไปครับ แล้วฟังกัน มันค่อมไปหน่อยครับโทษที อ่าได้แล้วครับ อ่าเข้ากันได้ดี ต่อไปครับ เราก็ต้องมาทำไอ้นี่ครับ บอกไม่ถูกอ่าเดี๋ยวทำตามเลยนะครับ คลิกอันนี้ครับ แล้วก็มาที่ชื่อเพลง แล้วก็ขึ้นไป คลิกซ้ายค้างแล้วขึ้นไปอันที่หนึ่งนะครับ อ่า ปิดไปทำเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นอันที่สอง ไปอันที่สอง อ่า ปิดไป เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่อันนี้นะครับ จากเลขสองเราทำให้มันเป็นเลขหนึ่งครับ คลิก แล้วก็ฟังครับ เราจะมาลดเสียงเบสแล้วก็เพิ่มเสียงลูปนะครับ ทำตามเลยครับว่าทำยังไงทำตามเลยนะครับ
Come te può capire chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come
อ่า อันนี้คือลดเสียงเบสเพลง ออกไม่หมดนะครับ ก็ทำให้ มันพอมันนะครับ
te viene in capo di I love you.
อ่า แล้วก็อันที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ มาอันที่สองครับ
Americano.
อ่า เสร็จแล้วครับ ปิดไป ต่อไปเนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราต้องมาทำท่อนส่งกันนะครับ ท่อนส่ง ก็คลิกตรงนี้ครับ เลขหนึ่ง คลิกซ้ายค้าง เลือกขึ้นไปข้างบนครับ เป็นสอง แล้วก็คลิกอันนี้เหมือนเดิมครับ เราก็มากดชื่อรูปครับ แล้วก็กดขั้นบันไดนี้ครับ อ่า เดี๋ยวทำทำตามผมเลยนะครับ แล้วก็ลบเจ็ดกับแปดออก แล้วก็ใส่สามแทน เอาฟังนะครับ ฟัง อาจจะได้ประมาณนี้ ผมใช้สองโซโล่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกซ้ายขึ้นเป็นสามครับ แล้วเหมือนเดิมครับ คลิกอันนี้ แล้วก็มารูปขั้นบันได แล้วก็ปิดไปเลยครับ กดคลิกขวาลากออกให้หมดเลยครับ คลิกขวา ทำตามเลยนะครับ โปรแกรมอัดวิดีโอไม่ดีนิดนึงนะครับ ถ้าจะดูเส้นของผม อาจจะได้ประมาณนี้แล้วฟังดูครับ อ่าประมาณนี้ ต่อไปครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กัน